ตอนนี้อยู่โรงเรียนน้องพิมพ์นะคะ บรรยากาศครึ้มๆฝนตกแน่นอนเลย โรงเรียนดรุณาสมุทรสงคราม บรรยากาศตอนเลิกเรียน นู่นน้องพิมพ์เรียนอยู่ตรงนู้นตึกสี ส้มๆฝั่งนู้นนะ ฝั่งประถมม.ปลายจะอยู่ฝั่งนู้น อ่ะพิมพ์บ๊ายบายที่ลูก หันมาดีๆทีลูก ฝนตกแน่ๆเลย นี่บรรยากาศรอบๆโบสถ์คริสต์สมุทรสงครามบางนกแขวก ตรงนี้จะเป็นตลาด นี่รถก็ทยอยมารับเด็กๆ บรรยากาศหลังเลิกเรียน ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลเนาะ
ตอนนี้กว้างสุดแล้ว
อะไรนะ
ตอนนี้กว้างสุดแล้ว
กว้างสุดแล้วเหรอ
ใช่
ฝั่งหน้าโบสถ์ก็สวยริมแม่น้ำอะเนาะ ฝนตกแน่ๆ วันนี้วันที่8หรือ9วะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพิมพ์ ลืม9เหรอ
เมื่อวานแปด
9
แม่วันนี้หนูต้องนอนเร็วๆเพราะว่าครูออนเขาจะโทรไปหาแม่แล้วก็บอกว่าเด็กๆนอนยังเพราะว่าวันนี้ครูออนบอกว่า ใครที่ตาดำอ่ะอายุจะน้อยจะสั้นแล้วก็จะตายเร็วเพราะว่าเพื่อนครูออนเป็นเขาเสียไปแล้ว
เหรอ
ใช่เขานอนดึก
อ๋อนอนดึก
เขานอนกลางวันแต่
นอนดึกเสียเลยเหรอ
ใช่
โอ้น่ากลัวจังเลยงั้นหนูต้องนอนเร็วๆนะลูกนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยววันนี้แม่พานอน 2 ทุ่มเลย
แต่หนูอยากเล่นมือถืออ่ะ
อยากเล่นมือถือ โอเค
แม่วันนี้หนูเตะบอลเป็นด้วย
เตะบอลแล้วเหรอลูก
หนู คือบอลแล้วก็เตะ แต่ว่าเพื่อนรับไม่ได้หนูเตะแรงเกิน
เพื่อนทำไม่ได้ วันนี้หนูเรียนพละเลยเหรอลูก
เพื่อนต้องรีบไปเก็บ
หนูเรียนพละด้วยเหรอลูก
เรียนเพราะว่าถ้าใส่ชุดนี้แปลว่าเรียน
เนาะ เพื่อนที่ชื่อลีโอดุโดนดุเหรอลูก
ใช่เรียน
ครูนกดุเรื่องเรียนตอนเรียน อังกฤษเหรอ
ใช่
จะ3 นาทีแล้ว
แม่
<laughs>